สลามยะลา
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 สลามยะลา สลามยะลา
เราต่างที่การกระทำ บางครั้งมันไม่เหมือนกัน เราต่างที่ภาษา เราต่างที่ความคิด มองข้ามสิ่งนั้นแล้วร่วมมือกันดีไหม
ต่างต้องการความดี สิ่งนี้ที่มีเหมือนกัน ต่างต้องการความรัก ต่างอยากให้ช่วยเหลือ นี่คือชีวิต นี่คือสันติที่วาดไว้
ธรรมชาติให้เราร่วมอยู่ รู้ผิดชอบให้เราช่วยเตือน จะคอยดูแลแบ่งปันให้เพื่อนให้พี่น้อง ให้พี่น้อง
จะอยู่อย่างนี้มีฉันและมีเธอ ที่คอยรักษามิตรภาพที่ดีเสมอไป
ไม่เชื่อคน ไม่ฟังใคร พิสูจน์ให้รู้ว่าเราสมานสามัคคีแตกต่างอย่างไรคงไว้ซึ่งสัมพันธ์ เราให้เกียรติกันดูแลด้วยดีเรื่อยมา
ด้วยความรัก ด้วยศรัทธา ต่างคนต่างทำหน้าที่วันนี้อยู่ด้วยกันยังเข้าใจ แตกต่างแต่เราสานสัมพันธ์ ให้เกียรติกันด้วยดีเรื่อยมา เราอยู่บนความรัก แตกต่างที่ศรัทธา หากแต่ว่าวันนี้เราอยู่ด้วยกันยังเข้าใจ
เพียงแค่เส้นกั้นบางๆ
ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนงาน สลามยะลา ยาบรรเทาริดสีดวงทวารหนักชนิดแคปซูล ตราอันโด กล่องใส่อาหาร Next Tech หาซื้อได้ที่ร้านบรรจุภัณฑ์ใกล้บ้านคุณ Best Express ยะลา รับส่งพัสดุทั่วไทย ไปไหนไปกัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซินไบโอเอ็กซ์และ Bio GDX คู่ซี้ที่เข้าใจทางเดินอาหาร อาดาบี สินค้าเครื่องครัว สะอาด รสชาติต้นตำรับจากประเทศมาเลเซีย ราซาน อาภรณ์ที่ทรงคุณค่าคือเกียรติแห่งสตรี บีฟิชข้าวเกรียบเมืองนรา ควิกเลน ศูนย์บริการยางและรถยนต์ที่มีมาตรฐาน สาขาปัตตานี สะดวกไว้ใจได้จริง บาระโหมบาซ่า ทานนาซีอีแดกัมปง บนเรือกอและแลอาทิตย์อัสดงที่อ่าวปัตตานี กะยอผ้าม่าน สวยถูกคุณภาพดี ติดตั้งฟรี คลินิกยาอัสรี ด้วยยาและดูอา ร้านน้ำดื่มอุมมะ น้ำดื่มมุสลิม ผลิตโดยมุสลิม ซะกาตสู่สังคม ร้านรสนิยม บายแบซอน สะอาด อร่อย คุณภาพ 100%ปั๊มปตท วงเวียนหอนาฬิกาเมืองยะลา สอมุสลิมเฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์ดีๆ สำหรับคนช่างเลือก สลามวัสดุก่อสร้าง จำหน่ายวัสดุก่อสร้าง และการเกษตรทุกชนิดครบจบในที่เดียว ฮาลาบาลาคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทสู่แฟรนไชส์ร้านอาหารและคาเฟ่ฮาลาล ติดน้ำ น้ำเย็นๆ อร่อยชื่นใจ ครัววาฮีดโรตีอาหรับ และน้ำดื่มอัลไอ ผลิตจากแหล่งน้ำพุธรรมชาติจากเทือกเขา รับผลิตน้ำดื่มในแบรนด์ของคุณ
ทำหน้าที่วันนี้อยู่ด้วยกันยิ่งเข้าใจ